สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางหมอลำสาวนะครับ คุณพอพอ เพราะว่าล่าสุดนะครับทางเพจดังนะครับ ก็คือแม่นิกกี้นะครับ ได้ออกมาโพสต์นะครับ ผ่านเพจนิกกี้ชีเสิร์ฟนะครับ แม่นิกกี้โพสต์ถึงประเด็นนะครับ นี้นะครับบอกว่าตอนฟ้องประกาศยิ่งใหญ่ แถลงข่าวยิ่งใหญ่เอาใจติ่งนะครับ พอแพ้คดีรับบทนางเงียบ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลนะครับ รอบหน้าถ้าชนะคดี ค่อยประกาศชัยชนะก็ได้ เพราะถ้าประกาศตอนฟ้อง เวลาแพ้แล้วเงียบมันตลกนะ อีมาลีนะครับ ซึ่งแม่นิกกี้ก็พูดถึงนะครับ คนที่ชื่อมาลีนะครับ แต่ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้าใจนะครับ ในคำใบ้ประมาณว่าหมอลำสาวแล้วกันประมาณนี้นะครับ คือแม่นิกกี้ก็บอกว่า ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลเพราะว่าหมอลำสาวนะครับ ก็คือที่แพ้คดีนะครับ ให้กับทางคุณกอนะครับ แล้วศาลได้มีการนะครับ ให้โพสต์ขอโทษนะครับ ลงในหนังสือพิมพ์นะครับ ลงในหนังสือพิมพ์ แต่ตอนนี้หมอลำสาวก็ยังเงียบอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าทางหมอลำสาวก็ยังสู้ต่อนะครับ ในชั้นอุทธรณ์ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านอ่าขอขออภัยครับ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ บางท่านก็บอกว่าเห็นแล้วอายแทนนะครับ พอเวลาคนอื่นนะครับ ให้เขาไปขอโทษนะครับ เอากระเช้าไปขอโทษ ถ่ายคลิปลงคลิป แต่พอตัวเองกลับเงียบไม่ยอมทำนะครับ ไม่ยอมขอโทษประมาณนี้นะครับ แล้วก็แม่นิกกี้ก็มีการโพสต์ด้วยนะครับอ่าขอขอไปครับคอมเมนต์ด้วยนะครับ บอกว่าอยากเหมาไทยรัฐตอนที่อีมาลีขอโทษจริงๆนะครับ ว่าแม่จะทำเมื่อไหร่นะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่า เวรกรรมมันไม่ต้องรอชาติหน้านะ อะไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ เอฟ ซี ใครจ้านะครับ แต่บอกว่าเวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้านะครับ เห็นชาตินี้แล้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับบอกว่าไลฟ์สดชำมีคนหิ้วกระเช้าดอกไม้ไปขอโทษ หน้าบานเบอะนะครับ ถึงคิวตัวเองเงียบกริบแถมแสดงบทผู้ถูกกระทำดันทุรังนะครับ หาทางฟ้องกลับเขาซะด้วยแฮชแท็กมั่นโหนกเกินนะครับ มั่นหน้ามั่นโหนกเกิน ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ